หน่วยบนเดินดี20กว่างวดนะครับ งวดวันที่2พฤษภา66สูตรที่1สูตรนี้งวดที่แล้วเข้าอยู่ วันนี้จะเข้าต่ออีกหรือไม่นะครับอาจารย์เอามาให้ดู ถ้าชอบก็จัดไปครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ไม่รู้หวยจะออกอะไรครับ แต่สูตรต่างๆที่ให้ดูทั้งดับทั้งเด่นทั้งเด่นทั้งดับ ก็ตัดสินใจเลือก ตัดดูนะครับ มีแต้มให้ด้วยไม่ยากแล้วใช่ไหมครับการที่จะวัดดวง อาจารย์ให้แต้มแล้วให้ดับแล้วให้เด่นแล้วด้วย เด่นหน่วยสูตรที่1 4 5 0 2 3มา2งวดที่2 8 9 4 6 7 6 1 9 6มา6งวดที่3 7 8 3 5 6 6 8 0 7มา7งวดที่4 8 9 4 6 7ออก4 1 7มา7นะครับงวดที่5 9 0 5 7 8ออก4 0 5มา5งวดที่6 8 9 4 6 7 6 5 9 4งวดที่7 3 4 9 1 2ออก5 8 3งวดที่8 2 3 8 0 1ออก3 3 2งวดที่9 3 4 9 1 2ออก7 0 3มา3งวดที่10 8 9 4 6 7ออก6 6 9ครับมา9งวดที่11 8 9 4 6 7 6 1 0 6มา6งวดที่12 8 9 4 6 7 6 1 0 6เนี่ยมา3ตัวซ้ำๆส่วนมากหวยมันจะมาซ้ำๆใกล้ๆกัน งวดที่13 3 4 9 1 2ออก7 8 9มา9 14 7 8 3 5 6 ออก805 15 5 6 1 3 4ออก0 9 3 16 8 9 4 6 7 1 9 6มา6วันที่17 8 9 4 6 7ออก5 1 9ปักหลักนะ มา9หลักหน่วย ตรงๆวันที่18 2 3 8 0 1ออก4 1 1มา1 19 6 7 2 4 5ออก4 1 7มา7 20ครับ2 3 8 0 1ออก6 5 2มา2 21 2 3 8 0 1ออก8 7 3มา3 22 9 0 5 7 8ออก9 0 7มา7ครับ ปักหลักหน่วยบนนะ23 6 7 2 4 5ออก9 0 6มา6ตัวที่24 7 8 3 5 6มาหลักหน่วยนะครับ หรือจะเปลี่ยนไปอยู่หลัก10ก็ได้นะครับงวดที่แล้วนี่ อีกสูตรหนึ่งนะ อีกสูตรหนึ่งก็กลายเป็นหลัก10นะงวดที่แล้วนี่ อาจารย์โพสใน2สูตรนะ หน่วยบนนะครับ